สวัสดีครับวันนี้ อยู่กันที่ ทีมงานอุบลวชิราวุธซาวนะครับกับรถแห่ ไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ ได้ชาร์จลูกเดียว นะครับ มาดูกันครับว่า มีอะไรบ้างนะครับใน รถแห่ ทีมงานกับชุดนี้นะครับ สเปคคือนะครับ ลำโพง สิบแปด นิ้วโครงหล่อกิฟหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ สี่ใบ ตู้ F ฮอนช่าง Eat Audio จตุรพักษ์พิมายนะครับ เสียงกลางเป็นฮอนปากแต่สองปากนะครับ ถ้าเป็นเฉพาะกิจก็จะเป็นสี่ปากนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู มาชมกันเลยนะครับ อ๋อลืมนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถติดตามนะครับ ผลงานของทีมงานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงเครื่องไฟขยายเสียงในงานพิธี ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานวัดงานบุญงานบวชงานสวดงานแต่งนะครับ สามารถติดตามผลงานได้ตามช่อง YouTube วชิราวุธคุณมีแล้วก็ Facebook นะครับวชิราวุธคุณมีเช่นกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาอยู่มาดูนะครับระบบไฟ แล้วก็ เครื่อง อุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ในการใช้ ทำใน รถแห่คันนี้นะครับโอเคมาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับของ จี เอส นะครับ ใช้อยู่สองลูกนะครับอันนี้ลูกที่หนึ่งนะครับ อยู่ห้องเครื่องอีกลูกหนึ่งอยู่หลังกระบะนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ อันนี้จะเป็นสายที่ ยิงตรงออกมาจาก ไดชาร์จเลยโดยเฉพาะนะครับอันนี้นะครับอันนี้คือไดชาร์จนะครับ ปกติในรถจะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ส่วน รถคันนี้ในระบบรถแห่นะครับก็จะเพิ่ม ใช้ตรงขึ้นมาเลยนะครับเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับในขั้วบวกแบตเตอรี่ก็จะมีอยู่สามอ่ามีอยู่สี่เส้นด้วยกันนะครับเส้นที่หนึ่งนะครับเป็นสายไฟนะครับที่ชาร์จออกมาจากไดชาร์จโดยตรงนะครับขึ้นมาเข้าขั้วบวกเลยนะครับ แล้วเส้นที่สอง เป็นขั้วบวกที่โยงไปที่แบตเตอรี่ ลูกข้างหลังอีกหนึ่งลูกนะครับ เป็น สิบสอง โวลต์เหมือนกันนะครับ อีกเส้นหนึ่งสีแดงนะครับที่ไม่ได้ใส่ครอบสายไฟนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นเข้าไปที่ อินเวอร์เตอร์นะครับ เพื่อแปลงไฟเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า อย่าง อื่นที่ไม่สามารถใช้ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ อย่างเช่นปีคอร์ส นะครับ เครื่องเล่น นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการชาร์จโทรศัพท์อะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้นะครับก็จะเป็นไฟสายไฟ ของ power amp นะครับ ที่โดยตรงจากจุดไฟบวกนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับมีอยู่ด้วยกัน สี่เส้นนะครับ จากจุดขั้วบวกจากแบตเตอรี่ลูกหน้านะครับ ในจุดของขั้วลบนะครับ มีอยู่สองเส้นนะครับ เส้นแรกนะครับ เส้นที่หนึ่ง เส้นนี้มาจาก ขาได ขาคอมแอร์นะครับ เป็นเส้นเล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับ โยงโยงโยงมานะครับ แล้วก็มาเข้าแบตเตอรี่นะครับ แล้วใน ground ของขั้วลบก็จะเข้าไปที่โครงรถอีกเส้นหนึ่ง อันนี้คือ มาจากโรงงานนะครับ มาจากโรงงานติดมากับรถก็จะประมาณนี้นะครับ และอีกเส้นหนึ่งที่อยู่จุดจุดนี้นะครับ จุดจุดนี้นะครับ ที่อยู่แท่นเครื่อง นะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ground ขั้วลบไปที่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลูกหลังนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ลูกหลังนะครับ คู่กับ สายบวกเส้นนี้นะครับ และทีนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาชม ห้อง นะครับ power amp กันนะครับ ที่อยู่ในรถนะครับ <coughs> power amp ก็จะเป็นนะครับ Tiger Amp นะครับ เป็น สิบสอง คาร์ ดี สิบสอง วี นะครับ เป็นแกน แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ห้อง power amp กันนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่ได้เก็บนะครับ ปีนี้โควิดนะครับ ก็จะ ทำการเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็คือนะครับ power amp ที่ใช้นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันนะครับ สามตัว นะครับ สามตัวนะครับ แนะนำตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับที่แปลงไฟ นะครับ แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ เพื่อใช้กับ pre ในนี้ตัวนี้ตัวนี้ใช้ใช้ไมค์นะครับ ไมค์ได้ สาม ตัวนะครับ แล้วก็ สามารถปรับ ปรับเสียงไมค์ได้นะครับ แล้วก็ เป็น balance นะครับ balance ซ้ายขวา master นะครับ แล้วก็จะเป็นโทน pre รวมเพื่อปรับเสียง low mid bass mid แล้วก็ mid high แล้วก็ high นะครับ ตัวนี้เป็นเลเวลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็สามารถ เสียบเป็น ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับนะครับ เลือกที่จะเปิด ซี ดี ดี วี ดี คอมนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ส่วนตัวข้างล่างนะครับ เป็น pre cross ของ ช่างมงคลซาวนะครับ pre cross นะครับ สี่ทางนะครับ ก็จะมี เบสกลางนะครับ horn ก็แหลมนะครับ แล้วก็จะเป็น pre รวมอยู่ตรงนี้อีก ปรับแต่งได้อีกนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็น power amp สิบสอง นะครับ อ่าเป็นของโรงงานไทเกอร์แอมนะครับ ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ รุ่น Switching สองพันห้าร้อย นะครับ ใช้ขับเบส โครงหล่อ สิบแปด นิ้ว ข้างละ สอง นะครับ รุ่น รุ่นที่ผมใช้นะครับ ตู้นะครับ เป็นตู้ F-Horn นะครับ ฮีโร่ของช่างเอสนะครับ ส่วนดอกเป็นดอกกิฟหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้นะครับ ดี วี สิบเอ็ด ดี นะครับ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ปกติเป็น ขับกลางนะครับ ตอนนี้นำมาโมเป็นขับ เอ้ย โทษทีครับ ตัวนี้ปกติเป็นขับเบส ตอนนี้โมขับกลางนะครับ ใช้ขับนะครับ horn ปากแตร นะครับ สองถึงสี่ ปากนะครับ งานเบาๆนะครับ เปิดแรงไม่ได้ เดี๋ยว horn พังนะครับ อ่า ตัวนี้ปกติก็เป็น low นะครับ ใช้ขับ low ขับเบสนะครับ หรือขับ sub นะ ก็เอามาโม เป็น full range นะครับ ใช้ขับแหลมจรวด แปด หัวนะครับ สองกล่องกล่องละสี่นะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือภาพรวมๆนะครับ ภาพรวมๆที่ใช้ ปีนี้นะครับ เวลาเยอะก็เลยจะทำสายใหม่นะครับ เดินเก็บสายใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถปิด กระจกตรงแคปได้นะครับ กันฝนนะครับกันน้ำเข้านะครับแล้วก็กันแอร์ออกนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ ก็ขอบคุณคำถามนะครับที่ถามมาในช่อง YouTube ของวชิราวุธคุณมีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับมี ท่านหนึ่งถามว่าใช้อินเวอร์เตอร์รุ่นไหนนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะเป็น รุ่นนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ใช้รุ่นนี้นะครับสายไฟนะครับหลายท่านนะครับ ซื้ออินเวอร์เตอร์มานะครับแล้วบอกว่า มัน ไม่ได้มันใช้ไฟ ใช้ไม่ได้เยอะพอเสียบเข้าไปแล้ว มันตัดมันร้องมันตัดนะครับปัญหาหลักๆเลยนะครับ ที่ผมเจอด้วยประสบการณ์จริงๆนะครับปัญหาหลักๆนะครับแก้ปัญหาได้นะครับ ถ้า ไฟไม่เยอะกินไฟไม่เยอะเวลาใช้ไฟไม่เยอะควรใช้สายไฟ ขนาดใหญ่ๆนะครับเป็นไปได้นะครับให้เป็นสายไฟ ใหญ่เท่าที่จะใหญ่ได้นะครับออกมาจากขั้วบวก นะครับ ส่วนขั้วลบนะครับถ้ากราวที่ลงโครงดีเราเอาจุดไหนก็ได้ แต่ถ้ากราวลงโครง ไม่ดี ไฟไม่ดีไม่แรงกาวไม่แรงนะครับ มันก็จะตัดอยู่ดีนะครับฉะนั้นแล้วนะครับหนึ่ง กราวถ้าลงโครงดี ก็เอาจุดไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นใต้เบาะตรงนี้ก็ได้นะครับ ของผมเนี่ยนะครับ เอาใต้เบาะนะครับ ขาเบาะนะครับส่วนกราวส่วนไฟนะครับขั้วบวก เอามาจากขั้วของแบตเตอรี่นะครับ ย้ำนะครับให้เอาเส้นใหญ่ เท่าที่จะหาได้ นะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีไฟจะได้มาแรงๆนะครับ จะได้เข้ามา ใช้ในอินเวอร์เตอร์แปลง ได้กำลังวัตต์กำลังไฟที่แรงขึ้นนะครับ นะ แล้วก็นะครับ ระยะความสั้นความยาวก็เป็นผลเหมือนกันนะครับส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับที่แปลงไฟมาใช้ก็จะ อ่าอันนี้โดยประสบการณ์ของผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน อ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับถามว่า ถ้าเราไม่ทำกาวใหม่นะครับเราลงโครงเลยได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่านะครับ ลองสังเกตดูขาแท่นเครื่อง แล้วก็ไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จนี่จะอยู่บนแท่นเครื่อง แต่แท่นเครื่องไม่ติดกับโครงรถแล้วกราวนะครับจะลงไปโครงรถ ได้ไหม มันมีลูกยางรองแท่นเครื่อง แล้ว มันจะ เอา ground ตรงไหนที่ลงโครงรถได้บ้างครับ นี่ก็คือนะครับอีกจุดจุดหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไม ground ไฟมันน้อยนะครับทำไมไฟมันไม่พอนะครับ อันนี้โดยโดยส่วนตัวนะครับของผมนะครับ อันนี้โดยส่วนตัวของผมนะครับ และนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ให้ wire ground นะครับ มาใส่ขั้วลบสักเส้นหนึ่งนะครับ หรือนะครับ wire ground นะครับจากหลังนะครับ จากหลังไดชาร์จนะครับ ลงคัดซีเพื่อจะให้ ground นั้นไปที่จุดจุดที่เราต้องการนะครับ จะได้ไฟที่แรงขึ้นอันนี้โดยส่วนตัวนะครับ ถ้าผิดพลาดไปจากนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือใช้งานจริงโดยส่วนตัวนะครับ เจอกับตัวเองด้วยประสบการณ์จึงบอกต่อนะครับครับอาจารย์อาจารย์สามหนุ่มแสงตะวัน ถามมาว่าอินเวอร์เตอร์เดียว sine wave หรือ modify อ่าเดี๋ยวนะครับดูอีกทีครับ ดูอีกทีนะครับ power เอ่อน่าจะเป็น modify หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ถ้า pure sine น่าจะเล็กกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นน่าผมคิดว่าน่าจะเป็น inverter เป็น modify นะครับ ไม่ใช่ pure sine คิดว่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ อาจารย์ดีฟออดิโอดีฟซาวอำนาจเจริญนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ระบบไฟ ดี ซี นะครับ ผม เอฟ ซี เอฟ ซี อาจารย์เลยนะครับ ระบบไฟ ดี ซี อ่ารถแห่ Big M ฝาแดงนะครับ ของอาจารย์ดีฟนะครับคนคุ้นเคยนะครับ สวัสดีครับ คนคุ้นเคยสวัสดีเอกทองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆทท่านนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วสอบถามได้นะครับ แบตเตอรี่กี่แอมป์แบตเตอรี่นะครับ แบตอาจารย์สามหนุ่มแบตเตอรี่นะครับ เป็นน่าจะแปดสิบนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยผมไม่แน่ใจไม่น่าไม่น่าเกินจะแปดสิบแอมป์นะครับ จากแอมป์จริงนะครับ ไดชาร์จกี่แอมป์ไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จตัวนี้เป็นไดชาร์จ ผมสั่งมาเป็นไดชาร์จแทนไดเดิม ไดเดิมคือตัวนี้นะครับ ผมถอดออกนะครับ น่าจะตัวนี้ไดเดิมประมาณห้าสิบแอมป์หรือเจ็ดสิบห้าประมาณนี้ครับ ส่วนตัวที่แทนไดเดิมนะครับ ผมสั่งมาทับติดตั้งใหม่นะครับ แทนไดเดิม ตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าแอมป์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าแอมป์นะครับ ส่วนสายไฟนะครับก็ทำใหม่เป็นสายไฟแบบแข็งนะครับแบตเตอรี่อันนี้น่าจะเบอร์ เบอร์สามสิบห้าหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับ นะ ก็จะเดินมา ด้านหลังนะครับใส่แบตเตอรี่ อีกลูกหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับ ลูกลูกใหญ่นะครับลูกลูกใหญ่เนี่ย ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่า กลัวมันระเบิดนะครับไม่รู้มันระเบิดหรือเปล่านะครับ อ่าตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้นะครับใช้ จี เอส ลูกเล็กๆถัดไปนะครับรวมกับลูกหน้าก็จะเป็นสองลูกนะครับ สายไฟนะครับก็จะเจาะตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เข้าตรงโน้นนะครับตรงที่สายไฟเยอะนั้นก็จะเป็น สายไฟของ power amp นะครับ ที่เข้าช่องแคปฝั่งทางโน้นนะครับ สายไฟก็จะขึ้นตรงนี้ โครงการปีนี้ก็จะเป็นลักษณะว่า ก็จะเอาไฟเอากราวเนี่ย เจาะ เจาะคัดซีนะครับลงคัดซี เอากราวลงคัดซีนะครับ แล้วก็เก็บสายใหม่ในรถให้เรียบร้อยนะครับให้ดูสวยงามครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณนะครับอาจารย์ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สามนมนะครับอาจารย์ Deep Audio Deep Sound อำนาจเจริญนะครับผม เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งอาจารย์สามหนุ่มอาจารย์ Deep Bass นะครับ แล้วก็คนคุ้นเคยเสวยเอกทองนะครับ ทุกๆท่านนะครับ <laughs> สุดยอดครับโอ้ขอบคุณมากครับเดี๋ยว หมดโควิดนะครับเดี๋ยวจะ ไปชมนะครับ เครื่อง Nissan Big M วางไดนะครับของ Deep Bass Audio นะครับ Deep Sound อำนาจเจริญนะครับเป็นขวัญตาสักครั้งนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็มีประมาณคร่าวๆประมาณเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ อุบลวชิราวุธ โทษทีครับกับทีมงานอุบลวชิราวุธสาวนะครับในช่องวชิราวุธคุณมีนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับตอนนี้ผู้ติดตามก็ มีไปเยอะนะครับ อาจารย์สามหนุ่มสอบถามเข้ามาว่าแบตเตอรี่แอมไม่เท่ากันอาจารย์ บอกมาลูกที่เล็กว่าจะร้อนมากนะครับ เอ่อ อันนี้ เท่าที่ผม ผ่านหูผ่านตาแล้วก็ได้ฟังคนอาจารย์ท่านอื่นพูดมานะครับ เขาบอกว่าถ้าแบตเตอรี่ถ้าเป็นแบตชนิดเดียวกันอย่างเช่นแบตเตอรี่แห้งหรือแบตเตอรี่กึ่งแห้งหรือแบตเตอรี่น้ำเนี่ย ถ้าลูกแตกต่างกัน การ จ่ายไฟเข้าหรือชาร์จไฟเนี่ย จะเต็ม ไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเป็นลูกขนาดเท่ากันนะครับเพราะว่าแผ่นธาตุในลูกแบตเตอรี่นั้นมีขนาดเท่ากัน ความเป็นไปได้นะครับก็จะชาร์จไฟใกล้เคียงกันนะครับ ผมเน้นเอาลักษณะใกล้เคียงกันเพราะว่า แบตเตอรี่นะครับ อาจจะส่วนแอมไม่รู้ว่ามันจะเท่ากันไหมนะครับแต่ว่าลูกใหญ่ผมไม่ได้ใช้นะครับลูกใหญ่มัน ที่ผมก็คิดว่ามันมันไม่เท่ากันแล้วก็แผ่นธาตุไม่เท่ากันการบรรจุไฟมันก็ จะเหลื่อมล้ำกันก็เลยไม่ได้ต่อครับและอีกอย่างหนึ่ง แบตลูกนั้นมันมันเสื่อมมันเสียแล้วครับก็จะเอาทิ้งแล้วนะตอนนี้ก็อยู่บนรถยกลงยังไม่ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วน คันเอานะครับ คันเอาเนี่ย ตัวนี้ก็มากับรถนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ ถามไปยัง เจ้าของได ผู้ทำไดนะครับก็บอกว่าไดชาร์จเนี่ย มันจะชาร์จเป็นลักษณะชาร์จเต็มแล้วก็ตัดนะครับอัตโนมัติผมก็เลย ไม่ได้ คลายแมท เจาะจงไปที่คัทเอาท์นะครับเพราะว่าชาร์จเนี่ยปกติก็ขึ้นสิบสี่โวลต์กว่าๆนะครับก็เลยเอาตามนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับผมความร้อน อ่าความร้อนก็ ไม่มีนะครับไม่มีไม่เท่าไหร่เพราะว่าตอนตอนแห่เนี่ย ผมก็ไป ลอง อ่าสัมผัสดูบายๆคำๆดูนะครับบ้านเรานะครับ ร้อนก็จะประมาณนิดนึงเกิดจากการอยู่ข้างนอกตากแดดนะครับก็เลยมี ก็จะมีประมาณนี้นะครับ